สวัสดีค่ะ อุนะคะกนกวรรณว่องวิทยาค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสรุปปัจจัยพื้นฐานแล้วก็คู่เงินที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ค่ะ โดยคลิปนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนจาก MEM Capital Partner นะคะ เพจที่ให้ความรู้และเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการลงทุนในตลาด Forex ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะคะ อยากให้โฟกัสอยู่ สอง เรื่อง เรื่องแรกก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนที่มีข่าวว่าพบจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันณวันนี้นะคะจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลกเนี่ยทะลุไปที่ เจ็ดล้านสองแสนรายแล้ว แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจาก COVID-19 เนี่ยทะลุไปที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น รายแล้วนะ อันนี้ก็ต้องมาติดตามเพราะมันสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนนะคะ อีกข่าวหนึ่งที่ต้องให้ความสนใจเลยก็คือเรื่องการแถลงนโยบายการเงินของ ธนาคารกลางสหรัฐญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษในสัปดาห์นี้ค่ะ แล้วก็ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐจีนที่ส่งผลกระทบกับสกุลเงินที่คุณสนใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ นักลงทุนเฝ้า รอผลการประชุม FOMC นะคะ ว่าจะมีผลการประชุมเป็นแบบไหน เพราะว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ FED ออกมาคาดการณ์ว่า GDP ของสหรัฐจะมีทิศทางเป็นยังไง การอัตราการว่างงานหรือว่าอัตราเงินเฟ้อในปีนี้จะมีทิศทางเป็นยังไง เพราะว่าล่าสุดเขาเพิ่งพูดไปตอนเดือนธันวาปี สองพันสิบเก้า และนี่เป็นครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบ ทำให้นักลงทุนเนี่ยจับตาเป็นอย่างมาก ทีนี้เนี่ยผลการประชุมออกมาว่าไง เฟดก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำที่ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ยาวนานไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แล้วก็จาก คิว อี ที่เป็น Unlimit ตอนนี้ก็ปรับลดลงนะคะ เหลือเดือนละ หนึ่งจุดสอง แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูในตารางด้านหลังค่ะ ประมาณการของเฟดนะคะ ออกมาบอกว่า GDP สหรัฐ สองพันยี่สิบ เนี่ยจะลดเหลือลบ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และอัตราการว่างงานจะอยู่ที่ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะคะ แล้วก็อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยค่ะ เฟดก็ได้อัดฉีดเงินเข้าไปในระบบเพื่อพยุงเศรษฐกิจสหรัฐหลังจากที่เจอวิกฤต COVID-19 นะคะ มากถึง สี่ ล้านล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าเทียบเป็น GDP ไทยเนี่ยมันก็ใหญ่กว่า GDP ไทยเกือบ สิบ เท่าเลยนะคะ หลายๆคนมองว่าเอ๊ะจะเหมาะสมหรือเปล่า หรือว่าสิ่งที่เฟดเนี่ยทำมันมากเกินไป แต่หลังจากที่ใช้มาตรการนี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยฟื้นตัวเกินคาดนะคะ โดยจะเห็นจากตัวเลข Non-Farm Payroll เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจากติดลบ ยี่สิบ ล้านขึ้นมาที่ สองล้านห้าแสนตำแหน่ง แล้วก็ Unemployment Rate เนี่ยจาก สิบสี่จุดเจ็ด ลดลงเหลือ สิบสามจุดสาม แล้วก็หลังจากที่เฟดออกมาแถลงเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ที่เขาคาดการณ์ว่า GDP ของสหรัฐเนี่ยจะหดตัวเหลือ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ เลยส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลดลง เห็นได้จากกราฟข้างหลังเลยนะคะ NASDAQ ดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับร่วงหมดเลย หลังจากที่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้เป็นนิเคอินี้เป็นของเยอรมัน แล้วก็อันนี้ยูโรก็จะเหมือนกันค่ะ เหมือน copy and paste เลย แล้วก็ฝั่งนี้เป็นของฮั่งเส็ง ดับเบิลยู ที ไอ Brent ปรับตัวลดลงหมดเลย อย่างเงี้ยตีความได้ว่าทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวแล้วก็ปรับตัวลดลงในปีนี้นะคะ เลยส่งผลให้ทั้งตลาดหุ้นและดัชนี ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวร่วงลงมาในสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งจริงๆแล้วเขาอ่อนค่ามาพักใหญ่แล้วเนาะ เรามาดูกราฟ ยู เอส Dollar Index นะคะ จะเห็นว่าเป็นแนวโน้มขาลงชัดเจนนะคะ หลังจากที่เขาก็ปรับตัวลดลงตามเทคนิค แถมไม่พอก็ เฟดก็ออกมาแถลงในเชิงทิศทางในเชิงที่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังไม่ได้ฟื้นตัวเร็วๆนี้ ถึงแม้ว่าภาคการจ้างงานภาคแรงงานของเขาจะฟื้นก็ตามนะคะ ก็ส่งผลให้เป็นแนวโน้มขาลงชัดเจน มองว่าสัปดาห์นี้ ยู เอส Dollar Index จะน่าจะมีโอกาสลงมาที่ เก้าสิบห้า ได้นะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ สัปดาห์นี้ก็มี สอง ประเด็นที่เราจะต้องให้ความสนใจนะคะ ซึ่งประเด็นที่ สอง ก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อ COVID-19 ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะเห็นว่าทั้งโลกนะคะ ในวันนี้ผู้ติดเชื้อทะลุไปแล้วนะคะ เจ็ดล้านสองแสนคน ผู้เสียชีวิตทะลุไปแล้ว สี่แสนหนึ่งหมื่น คน มาอันดับหนึ่งก็คือสหรัฐ สองล้าน ผู้เสียชีวิต หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บราซิล รัสเซีย อินเดีย สหราชอาณาจักร โอ้โห จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาก แล้วก็ที่นักลงทุนกังวลก็คือว่าในช่วง ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้อของสหรัฐเนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะที่เท็กซัส แคลิฟอร์เนีย แล้วก็ฟลอริดา เพราะว่า หนึ่ง เขามีการชุมนุมเรื่องความไม่เท่าเทียมใช่ไหมคะ ทั้งเขาก็มีการปลดมาตรการล็อกดาวน์ในหลายๆรัฐ มันก็เลยทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะก็มีข่าวว่าที่ปักกิ่งก็เจอผู้ติดเชื้อโควิดอีก สี่สิบห้า ราย อันนี้ก็ต้องมาติดตามเพราะว่ามันก็สร้างความกังวลว่าเอ๊ะ นี่จะเป็นการติดเชื้อระลอกสอง ซึ่งมันจะส่งผลกระทบในวงกว้างของเศรษฐกิจโลกเลยนะ แล้วถ้าคุณอ่านข่าวว่าเจอโควิด แล้วว่ามันเป็นเวฟที่สอง สิ่งที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจโลกมันจะเป็นแบบไหน เวฟแรกก็เหนื่อยแล้วนะ เวฟสอง เหนื่อยกว่ายังไง มาดูกัน ภาพนี้นะคะ เอาให้ดูก่อนหน้านี้หลายอาทิตย์แล้วแหละ แล้วก็เอามาฉายซ้ำให้ดูนะ นี่คือตอนที่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ไข้หวัดสเปน เวฟแรก นี่คือเวฟแรก จำนวนผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเล็กน้อย ผ่านไป หนึ่ง สอง สาม เดือน เวฟสองขึ้นมา ทวีคูณกว่าเวฟแรกหลายเท่านะ แล้วมีจำนวนผู้เสียชีวิตเยอะมาก ทำให้นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าถ้าเจอโควิด second wave สิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะหนักหน่วง เพราะว่าเนี่ยมาจากภาพนี้ กราฟนี้ก็คือเป็นกราฟของ โอ อี ซี ดี โอ อี ซี ดี ก็คือองค์กรเพื่อการร่วมมือและพัฒนาทางเศรษฐกิจนะคะ เขาคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะทรุดตัวหนักในรอบร้อยปีนะคะ มองว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยจะเป็นตัวส่งสัญญาณในการระบาดของ second wave และทาง โอ อี ซี ดี เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าจะต้องใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อย สอง ปีเพื่อให้เศรษฐกิจฟื้นตัวเทียบเท่าก่อนการเกิด COVID-19 ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับการแถลงของเฟดที่ผ่านมาใช่ไหมคะว่าเขาจะคงอัตราดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับต่ำไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ก็สอดคล้องกันว่าเศรษฐกิจก็จะค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆ มาดูกันค่ะว่าการฟื้นตัวมันจะฟื้นตัวในรูปแบบหรือลักษณะกราฟเป็นเวฟแบบไหน ทาง โอ อี ซี ดี เนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าถ้าไม่มีการติดเชื้อเวฟสอง การเคลื่อนที่ของเศรษฐกิจจะเริ่มจะค่อยๆปรับตัวเป็น V shape ตามเส้นสีม่วงเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเกิด second wave จะขึ้นมาเป็นรูป W เพราะว่าจะเกิดการกังวลอีกครั้ง แล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวทางเศรษฐกิจก็จะเป็นแบบนี้ เลยมองว่าไม่ว่าจะเป็น second wave หรือ wave ครั้งที่หนึ่ง ก็ต้องใช้เวลาฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนานมากกว่า สอง ปีอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องรับมือสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัว เพราะว่าการเกิดวิกฤต COVID-19 มันเป็นวิกฤตทั่วโลกจริงๆ อย่างที่บอกวิกฤตเศรษฐกิจโลกที่เคยเกิดมาในอดีตเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ ครั้งนี้เป็นภัยธรรมชาติ ทุกคนได้รับผลกระทบหมด เหลือแค่ว่าคุณจะเตรียมตัวรับมือมันยังไงนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ มีข่าวแถลงการนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่น อังกฤษ แล้วก็ออสเตรเลีย แล้วก็มีของสหรัฐด้วยนะคะ ซึ่งมันจะส่งผลกระทบกับสกุลเงินที่คุณสนใจแน่นอน วันอังคารนะคะ ตัวเลขที่น่าสนใจของสหรัฐก็คือ Retail Sale ค่ะ Retail Sale เนี่ยก็คือตัวเลขค้าปลีกใช่ไหมคะ สหรัฐมีภาคบริโภคเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วน จี ดี พี ดังนั้นตัวเลข Retail Sale มันก็คือตัวเลขของชี้ไปถึงภาคบริโภคเช่นกัน ถ้าหากว่าตัวเลข Retail Sale ที่ออกมานะคะ ปรับเพิ่มขึ้น ก็จะส่งผลให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกัน เพราะมันชี้ว่าคนในประเทศก็มีกำลังจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วก็วันพุธนะคะ มีตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ติดตามด้วย ส่วนวันพฤหัสมีการแถลงนโยบายการเงินของธนาคารกลางอังกฤษ ซึ่งส่งผลกระทบกับสกุลเงินปอนด์แน่นอน แล้วก็วันศุกร์วันศุกร์ก็มี Retail Sale ของแคนาดา ออสเตรเลีย แล้วก็ ยู เค นะคะ ติดตามด้วยเพราะมันจะส่งผลกระทบกับสกุลเงินออสเตรเลีย เงินปอนด์ แล้วก็เงินแคนาดาดอลลาร์แน่นอนค่ะ มาดูคู่เงินประจำสัปดาห์กันบ้างนะคะ ที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนะ คู่แรกก็คือ ยู เจ ค่ะ ตอนต้นคลิปพูดไปแล้วนะคะว่าภาพรวมของ ยู เอส Dollar Index มีแนวโน้มปรับตัวลดลง ซึ่งมาสอดคล้องกับภาพกราฟของ ยู เอส Dollar เทียบ Japan จะเห็นว่าเป็นตรงเนี้ยมันปรับตัวลงชัดเจน มองว่าถ้าราคาเนี่ยทะลุ หนึ่งศูนย์หก ลงมาได้ มีโอกาสปรับตัวลงมาที่ หนึ่งศูนย์สองจุดห้า นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังข่าวในช่วงกลางสัปดาห์ด้วยนะคะ เพราะว่าครั้งนี้การประกาศนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่น ก็ต้องมาดูว่าเขาจะคงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็อัดฉีด คิว อี เพิ่มหรือเปล่านะคะ ซึ่งมันจะส่งผลกระทบกับสกุลเงิน เจแปน มาดูคู่ต่อไปค่ะ คู่นี้เป็น ยู เอส Dollar เทียบฟรังก์สวิส เป็นแนวโน้มขาลงชัดเจนค่ะ แล้วก็มาราคาในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ราคามาทดสอบที่ ศูนย์จุดเก้าสี่สาม ละ แล้วก็เด้งขึ้นไป มองว่าถ้าราคาอยู่ต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้าห้า ลงมาได้เนี่ย มีโอกาสกลับมาที่ ศูนย์จุดสี่สาม อีกครั้ง แล้วก็ target ก็ไปอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสองห้า เลย สำหรับ ยู เอส Dollar เทียบฟรังก์สวิสค่ะ และคู่สุดท้ายนะคะสำหรับราคาทองคำถ้าหากว่าอยู่ใน Time Frame Daily เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเคลื่อนที่อยู่ในกรอบค่อนข้างกว้างนะคะ อยู่ในระหว่าง หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะคะ แล้วถ้าเรา ลงมาใน Time Frame ที่เล็กลงเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันก็จะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ หนึ่งเจ็ดสองสอง ถึง หนึ่งเจ็ดสี่ห้า มองว่าถ้าราคายืนเหนือ หนึ่งเจ็ดสองสอง ได้มีโอกาสไปต่อ แต่ว่าถ้าราคาหลุด หนึ่งเจ็ดสองสอง ลงมา มีโอกาสลงต่อสำหรับราคาทองคำค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ มาสรุปกันหน่อย มี สอง ประเด็นที่คุณจะต้องให้ความสนใจนะคะ หนึ่ง ก็คือ การแถลงการนโยบายการเงินของ เฟด ของ บี โอ อี บี โอ เจ แล้วก็ของออสเตรเลียนะคะ ธนาคารกลางออสเตรเลีย ประเด็นที่สองนะคะ ก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วที่สหรัฐต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ ว่าจะมีโอกาสมี second wave หรือเปล่า ถ้าหากมีเนี่ยจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างกับเศรษฐกิจเลยนะคะ เราก็อยากให้ค้นพบวัคซีนเร็วๆ เพราะว่าวัคซีนจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับ COVID-19 นะคะ เอาล่ะ ขอให้ทุกทุกท่านประสบความสำเร็จกับการลงทุนตามเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ